ราคาสินค้าเนี่ยจะเป็นตัวการสำคัญที่ส่งผลต่อทั้งการซื้อและการขาย มันจึงเอามาตั้งเป็นกฎ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นกฎอุปสงค์ก็หมายถึงว่าราคาสินค้าส่งผลต่ออุปสงค์อย่างไร ถ้าเป็นกฎอุปทานก็แปลว่า ราคาสินค้าส่งผลต่ออุปทานอย่างไร และถ้าเกิดเขาถามอุปสงค์ก็เพ่งเล็งไปที่การซื้อ ถ้าอุปทานก็เพ่งเล็งไปที่การขายแล้วมันยากตรงไหนอ่ะ ดังนั้นเนี่ยพอเราจับตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยนะ เสร็จแล้วอะเราแค่ไม่เอากฎหรือไม่เอาสิ่งที่เราจำได้เนี่ยไปคลายออกในห้องสอบ แล้วก็ถูกหลอกตาม choice อ่ะเราไปเริ่มดูกันนะ เขาถามว่าข้อใดคือความอุปสงค์ก็คือต้องซื้อไงจ๊ะ ถูกไหมต้องซื้อ อ่ะแล้วดูให้ครูสิใน อีดาด้าโดมดินดาวแดงเนี่ย ใครที่ไม่ซื้ออ่ะใครที่แอบไม่ซื้อ ดูได้ไหม ดาด้าอยากได้ไมโครโฟนอันใหม่จึงนำเงินเก็บที่ออมไว้ตอนเด็กไปซื้อไมโครโฟน โดมอยากซื้อ iPhone จึงนำของใช้ส่วนตัวไปขายเพื่อมาซื้อ iPhone คือตอนแรกแค่อยากซื้ออะ คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสมการของอุปสงค์ก็คือต้องอยากแล้วก็ต้องไปซื้อ เข้าใจไหม เขาเรียกว่ามีความต้องการแล้วก็มีความสามารถในการจ่าย ภาษาอังกฤษเรียกว่า ability to pay มีความสามารถในการจ่าย ability to pay นะ ability to pay เอาล่ะ ทีนี้เนี่ย อันนี้อยากซื้อ อันนี้อยากได้ไมค์ก็ไปซื้อไมค์อันนี้อยากได้ อยากซื้อ iPhone ก็ไปซื้อ iPhone ได้ เพราะว่าเขาเอาของส่วนตัวไปขายแล้วเพื่อเอาเงินไปซื้อ iPhone เขาก็ซื้อได้แล้วไง ดิน อยากกินหมูกระทะ ก็เลยสั่งซื้อชุดหมูกระทะนี่ไงเขาก็ซื้อแล้วไง มันยากตรงไหนอะ ดาวอยากได้ตุ๊กตาแมว จึงตัดสินใจยืมเงินเพื่อนมาซื้อไง เพราะฉะนั้นมันต้องตอบแดงนะ ดูแดงสิ แดงอยากขายส้มโอ จึงไปติดต่อชาวสวนส้มโอที่นครชัยศรีซื้อยังเนี่ย แค่ไปติดต่อชาวสวนส้มโอเฉยๆอะ นึกออกไหมคำตอบจะเป็นข้อที่ 5 ได้ยัง ข้อแบบนี้ควรเก็บคะแนนนะ เข้าใจไหมเป็นข้อที่ควรเก็บคะแนน